สวัสดีค่ะ Chill Chill Japan วันนี้พามาอัปเดตกันที่ teamLab Planets TOKYO ล่าสุดเขาเพิ่มโซนใหม่ ขยายพื้นที่ใหญ่ขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า เท่า จะมีอะไรน่าสนใจไปดูกันเลย โซนนี้ค่ะ Catching and Collecting Extinct Forest โซนที่เราจะได้ลองจับสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ทั้งสนุก ทั้งได้ความรู้ แถมเหมือนเดินในป่าจริงๆเลยล่ะค่ะ Athletic Forest โซนที่รวมศิลปะกับการออกกำลังกายไว้ด้วยกัน ใครสายแอคทีฟต้องมาโดน ทั้งกระโดด ทั้งปีน สนุก แถมได้ขยับร่างกายอีกด้วย โซน Future Park มีเด็กๆ และผู้ใหญ่ช่วยกันสร้างสรรค์งานศิลปะ อีกโซนที่ต้องห้ามพลาดเลย ที่นี่ทุกคนจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในแบบของตัวเอง สนุกได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีโซนพักเหนื่อยอย่างเช่น Orchid Glass House ชิลๆไปกับดอกกล้วยไม้สวยๆ ที่เขานำมาฟื้นฟูจากงาน Floating Flower Garden จะนั่งจิบชาหรือว่าเดินชมก็ดีต่อใจสุดๆ ใครยังไม่เคยมาต้องมานะคะ teamLab Planets TOKYO จะอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เท่านั้น ครั้งนี้สนุกกว่าเดิม ขยายใหญ่กว่าเดิม รีบมานะคะ